เอานะครับ สวัสดีครับผม มาต่อกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมกลัวว่า จะมีคนบอกว่าผมไปเจนเครื่องหรือเปล่านะ ไม่มีการเจนนะ ใดๆทั้งสิ้น เนี่ยครับ เครื่องปกติเลย ไม่มีโปรแกรม ผมไม่ใช้โปรแกรมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูไว้ มีแต่เพลงกับมีโน้ต อ่า เนี่ยครับ มีแม่มณีไว้เวลาลูกค้าโอนเงินนะครับ ก็จะเอาไว้เช็คครับ เนี่ยครับ ก็มี Shopee Foodpanda เท่านั้นแหละครับ เครื่องไม่ได้ทำการเจน ไม่มีโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ อ่า ให้ดูเลยครับ ผมจะไม่ใช้รูปแบบในการโกงแบบ อ่า ที่เขาเอาไปเจนเครื่องไปโมเครื่องกันนะครับ โมเครื่องเพื่อให้ได้รับงานเร็วๆ ได้รับงานต่อเนื่อง ผมไม่ใช้วิธีนั้นนะครับ ไม่มีเลยครับนี่ครับ InDriver ก็ไม่มีครับ ใช้งานแค่ง่ายๆเลย ยิ่ง InDriver อ่ะ เห็นว่าเริ่มตรวจสอบละ เริ่มทำการ อ่า อ่า ใช้วิธีการตรวจสอบว่าถ้าใครอ่ะเอาไปเอาเครื่องไป เจนมาไปรีไปไปแบบว่าโมมาให้มันมี แบบหมุดหลอกหมุด จี พี เอส พวกนั้นนะครับ อ่า ตัวนี้คือเขาระงับนะครับ ก็ระวังด้วยที่อัปเดตช่วงก่อนนะครับ ที่เดี๋ยวระบบล่ม ระบบล่มนั่นนะครับ InDriver น่าจะเริ่มทำการอัปเกรดให้เหมือนกับ Grab ละ แล้วก็เหมือนกับ LINE MAN LINE MAN นี่ก็คือที่เป็นไรเดอร์ไปวิ่งงานนะครับ ที่เขาวิ่งงานกันนะครับ บางคนเอาไปโมเอาอะไรไปนะครับ เขาก็โดนระงับระงับสัญญาณทันทีนะครับ ไม่ให้ขับนะครับ ที่แบบว่าปักหมุดไปมาแบบรับงานได้เยอะนะครับ ก็คือ LINE MAN เขาก็อัปเดตละ เหมือนกับ InDriver InDriver น่าจะอัปเดตสำเร็จแล้ว ช่วงนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับ ก็คือระบบไม่ล่มละ น่าจะล่มครั้งนั้นก็น่าจะเป็นการอัปเดตครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ย Bolt ผมภูมิใจเลยครับเนี่ย หายไปคะแนนหนึ่งละ เหลือเก้าสิบแปดละ เมื่อกี้ที่ปฏิเสธตรงเซ็นทรัลเมื่อกี้ครับ ไม่เอาละ พอแล้ววันนี้ได้สองพันก็กลับละ ปล่อยให้พี่ๆเขาวิ่งกันบ้างเนาะ เพื่อนๆวิ่งกันบ้าง เนี่ยครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าผม อ่า ไปโมเครื่องเนี่ย โอ้โห เครื่องโคตรรีเครื่องมาแบบใช้วิ่งงาน Bolt เลยนะครับ วิ่งงาน Bolt กับเปิดเพลงเข้ากับจุ๊บเท่านั้นนะครับ เปิดจุ๊บบ้าง YouTube ก็เอาไว้ดูไว้อัปโหลดพวก อ่า ไอเนี้ยครับ คลิปต่างๆเนี่ยครับ เครื่องผมไม่มีเจนนะครับ ไม่มีโม แต่มันเป็นทริค เล็กๆที่แบบว่า โอ้โห น่าจะเป็นบั๊กอะครับ น่าจะเป็นบั๊กสำหรับแอปของเขาเองครับ ที่ไม่ได้ทำในส่วนนี้ ถ้าอีกหน่อยถ้าเขาเจอปุ๊บเขาก็น่าจะแก้ไขมั้ง หรือว่า